สวัสดีครับเช้าๆของวันอังคาร ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ ก็ได้ออกมา โคกหนองนาครับ ซึ่ง เบิ่งแล้วบรรยากาศ ก็น่าจะมีแดดดีนะพี่น้องเนาะ ฝนก็บ่ได้ตกมาหลายมื้อแล้ว เป็นเกือบจะสองอาทิตย์แล้วนะครับ น้ำใน โคกหนองนาเฮาก็เริ่มลดลงจักหน่อย น้ำในนาเขาก็ลดลง ฝนบ่มีทีนี้เราก็ต้องหาวิธีเอาน้ำ ใส่เขานะครับพี่น้อง ซึ่งผมก็ได้ ใส่น้ำบาดาลจาก ใต้ดินนะครับแล้วก็ใส่เป็น แผงโซลาร์เซลล์ดึงน้ำขึ้นมา เป็นพลังงาน เขาเรียกว่าพลังงานสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่โซลาโซลาร์เซลล์นี่สามแผงครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ ไปเปิดไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงนะพี่น้องเนาะ เจ็ดโมงเช้า นะครับ เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า ก็สิพาพี่น้อง เฮามาเบิ่ง โคกหนองนา ซึ่งจะมีคลอง เป็นคลองใส่ไก่ สำหรับเก็บกักน้ำ คลองใส่ไก่ก็จะบ่คือของ ผู้อื่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคลองใส่ไก่ของผม แต่ว่าเป็นแม่น้ำ อันนึงเลยก็ได้ ความยาวของเขาก็จะอยู่ประมาณ ด้านละ ห้าสิบกว่าเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ห้าเมตรนะครับ ความกว้างของคลองใส่ไก่ ลึกเมตร ห้าสิบนะครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเบิ่งเนาะประมาณนี้ โอ้เลยพี่น้องนี่ต้องไปทาง แล้วก็ไปด้านหลังอีก เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ว่า ถ้าเขาปล่อยน้ำ จากโซลาร์เซลล์ลง แล้ว ความแห้งของ น้ำ จะส่ำใด เดี๋ยวให้ไปเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้องเนาะ ถึงเวลาเราจะเอาน้ำใส่ เขา เราก็มาเปิดโซลาร์เซลล์ นี่ครับสามปีได้พี่น้อง ต้นมะพร้าวก็เอาให้พี่น้องเขาเบิ่ง สามปี อีกจักน้อยก็น่าจะได้กินลูกกินผล คิดว่า น่าจะประมาณสี่ปีเขาน่าจะมี ผลิต ผลออกมาให้เราได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง น้ำ พลังงานไฟพลังงาน โซลาร์เซลล์ เราก็ได้เจาะบาดาลไว้ จากแผงยางมาตรงปั๊มน้ำอยู่ ก็ประมาณ สี่สิบเมตรได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าน้ำมันไหลแห้งปานใด นี่เป็นช่วงเวลา ประมาณเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเช้า นะครับพี่น้อง พอจะได้ยินเสียงบ่ที่ว่าผมเอาต่อลงใส่มันถึงน้ำแบบนี้ ก็คือจะให้น้ำเขาได้หมุนเวียนนะครับพี่น้อง น้ำจะได้หมุนเวียน เกิดเป็นฟอง อากาศ เติมออกซิเจนไปในน้ำ พร้อมในโตนะครับ แล้วถ้าน้ำเขาไหลแบบนี้ เติมเข้าไปใหม่ๆก็จะทำให้ปลาเขา ได้รับน้ำใหม่ พอเขาได้รับน้ำใหม่นะครับ เขาก็จะ ออกแม่แพร่ลูก สัญชาต สัญชาตญาณของปลา พวกปลานิ่นปลาตะเพียนพวกนี้ ถ้าเขาได้รับน้ำใหม่ เขาก็จะ ออกลูกเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็จะทำให้ปลาเขาขยายพันธุ์ได้ ง่ายๆ โดยที่เขาบ่ต้องไปซื้อ พันธุ์ปลามา เลี้ยงใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับวิถี ชีวิต ของ เกษตรกร เอาเฮ็ดแบบพอเพียง กับฝากกับพี่น้องเฮา จะนำไปเป็นแนวทาง เพื่อ จะไป ทำกับ พื้นที่ของเจ้าของ ก็มาเบิ่งตัวอย่างเลยนะครับ น้ำที่ผมเก็บกักไว้นี่ถ้าเป็นฤดูแล้งนะพี่น้อง ถ้าเป็นฤดูแล้งผมก็จะ สามารถทำนาปังได้ถึงแปดไร่นะครับ พื้นที่โคกหนองนาที่ผมเก็บกักน้ำไว้ นี่แหละครับประโยชน์ของการเฮาเฮ็ดโคกหนองนาก็จะได้ส่วนนี้ แต่ว่าถามว่าอ้าวเฮ็ดแล้วบ่เสียที่นา ส่วนที่นาก็เสียครับเพราะว่าเฮาก็ต้อง มีส่วนใดส่วนเสีย แต่ข้อดีของเฮาก็คือ บ่ต้องไปรอฟ้ารอฝนอย่างเดียวนะครับ ถ้าฟ้าฝนเพิ่นบ่ตกเฮาก็สามารถ ปล่อยน้ำลงแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่ ที่เฮาปล่อยน้ำลงนี่ คือฝนมันบ่ตกบ่ลงเฮาก็สามารถปล่อยน้ำลงมาได้ ก็เก็บกักน้ำไว้ถ้า ใส่ข้าวเฮาเนาะครับพี่น้องเพิ่นผู้อื่น เขาเพิ่นจะน้ำแห้งพอน้ำแห้งปุ๊บเพิ่นก็ต้องซื้อน้ำซีมาใส่นะครับ โดยที่ว่าของเฮาก็ต้อง บ่ต้องไปยุ่งยาก เพียงแค่ตื่นเช้ามา เฮาก็มาเปิด ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับถิ่มไว้ ถ้าเฮาพอน้ำมื้อใดเฮาก็ มาปิดโซลาร์เซลล์ไว้นะครับเฮาเปิดถิ่มไว้ ตลอดเขาก็จะทำงานให้พอ ถึงเจ็ดโมงเขาก็จะเริ่มทำงานเลยนะครับ นี่ล่ะก็จะประมาณนี้เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง เป็นแนวทาง ถ้าหากเห็นว่า ดีก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง ท่านที่ รับชมจนจบคลิปก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ